ตำรวจก็พยายามที่จะเร่งล่าจับกุมคนร้ายที่บุกไปชิงเดี่ยวนะคะไปชิงทองรูปพรรณน้ำหนักเนี่ยประมาณ160 บาทเลยค่ะ ในห้างเลยนะคะนี่เป็นภาพวงจรปิดนะคะจากห้างค้าปลีกแห่งหนึ่งสาขาบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็บันทึกภาพนาทีที่คนร้ายนะคะเข้ามาชิงทองคนร้ายเนี่ยสูงประมาณสัก170
ครับ
เซนติเมตรสวมหมวกคลุมปิดบังใบหน้าเดินเข้าไปในร้านทองทำท่าเหมือนจะชักปืนออกมาบังคับพนักงานหยิบทองในตู้กระจกเนี่ยใส่ถุงใช้เวลาเพียงแค่1 นาทีเท่านั้นค่ะจากนั้นก็วิ่งออกมาจากห้างหลบหนีไปโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณสัก6 โมงเย็นค่ะหลังเกิดเหตุพนักงานของในห้างก็ตะโกนนะคะบอกว่าขโมยจากนั้นก็วิ่งไล่ตามพยายามที่จะจับคนร้ายให้ได้แต่สุดท้ายต้องชะงักไม่ชะงักได้ไงอะคะเพราะว่าคนร้ายเนี่ยหันปากกระบอกปืนจ่อทำท่าจะยิงก็เลยทำให้พนักงานต้องหาที่หลบกลัวว่าคนร้ายจะยิงจริงๆค่ะ
ครับ โอ้
ตอนแรกผมเก็บรถอยู่พี่ แล้วเขาตะโกนไปรปภก็ตะโกนไปบอกว่าโจรโจรแล้วผมก็ทิ้งรถแล้ววิ่งกวดไป
ครับ
แล้วพอสักพักหนึ่งมันก็ฟักปืนสู้เลย
อืมตอนนั้นเขาว่ามอเตอร์ไซค์จ้างยัง
ยังครับ จะถึงแล้วพี่
จะถึงแล้ว
ครับ ออกไปข้างนอกนู้นแล้ว
ฟักปืนเลย
ครับ ผมไปยันแค่ศาลเองครับ
แล้วจากนั้นคนร้ายก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์จ้างไปเหรอ
ครับ
แล้วหนูไป
ผมวิ่งหลบแอบก่อน
หลบแอบเลยใช่ไหมคนร้ายลักษณะไงสวมหมวกหรือยังไง
ใส่ผ้าผูกผ้าสีเขียวเนี่ย
แล้วก็
เหมือนเสื้อยืดธรรมดาครับ
ครับใส่ถุงมือใส่อะไรไหม
ไม่เห็นครับ
อ๋อไม่เห็นใช่ไหมแล้วคนร้ายพูดอะไรกับเราไหม
ของเรา ไม่พูดเลยครับ มันวิ่งอย่างเดียวเลยครับ
แล้วทำไมตอนนั้นเราถึงวิ่งตาม
เขาตะโกนไปบอกว่าโจรโจรโจรผมก็ไม่รู้ว่าขโมยอะไรไป
เอาเป็นว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจสภ.พระอินทราชาพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วนะครับเพราะว่าคนร้ายได้ทองรูปพรรณไปหลายรายการรวมน้ำหนักสักประมาณ160 บาทคิดเป็นเงินก็คือ 7,800,000 บาทครับพร้อมกับยึดรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งคาดว่าเป็นของคนร้ายที่ขี่มาก่อเหตุแล้วก็จอดทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าขณะที่ชุดสืบสวนของอยุธยาครับก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมโดยเฉพาะที่บริเวณลานจอดรถของห้างก็ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางอย่างละเอียดพร้อมกับวิเคราะห์พฤติกรรมของคนร้ายคือมีการวางแผนมาเป็นอย่างดีครับทั้งชุดทั้งเสื้อผ้าที่สวมใส่ปกปิดยี่ห้อรวมไปถึงแบบว่า รถที่เอามาใช้เนี่ยเมื่อก่อเหตุแล้วก็ทิ้งรถไว้อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ครับหลังจากนั้นจ้างมอเตอร์ไซค์ในราคา30 บาทให้ไปส่งจุดพักรถซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุราว2 กิโลเมตรแต่ว่ากลับให้มีการไปจอดส่งระหว่างทางซึ่งเป็นจุดอับไม่มีกล้องวงจรปิดแถมใจเย็นนะให้แบงค์50 บาทไปแล้วก็รอ รับเงินทอน 20 บาทด้วยก่อนหลบหนีไปโอ้โหวางแผนมาเป็นอย่างดีเลย
เสียดายเงินทอน 20 บาทนะคะเดี๋ยวต้องรอค่ะส่วนที่สภ.พระอินทราชานะคะทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีการเรียกประชุมชุดสืบสวนและก็ตำรวจที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนแบ่งงานลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้ายรวมทั้งตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงรวบรวมพยานหลักฐานเทียบเคียงแฟ้มประวัติอาชญากรนะคะเพื่อที่จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
ฮะ ครับ
ว่าส่วนใหญ่นะคุณผู้ชมคะเวลาคนร้ายชิงทองมักจะจับได้และที่สำคัญประชาสัมพันธ์กันเลยนะคะว่าร้านทองร้านไหนที่มีคนนำทองมาขาย
ครับ
ลักษณะที่เป็นเส้นใหญ่ๆนะเห็นบอกว่าบางเส้นเนี่ยน้ำหนัก10 บาท
ใช
เอาไป่ขายแบบนี้ต้องตรวจสอบประวัติให้ดีด้วยนะคะว่าเป็นทองที่ขโมยมาหรือไม่ค่ะ
เพราะว่าทองแต่ละเส้นเนี่ยเขาจะมีเลขกำกับอยู่แล้ว
ค่ะมีร้านเลยมีชื่อยี่ห้อเขาปั๊มเอาไว้อยู่แล้วนะคะ
นะฮะ ใช่ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ